อืมเอาอันไหนดีเนี่ยอันนี้ก็น่ารัก หรือว่าเขาจะชอบอันนี้ อืม โอ้ยทำไงดีเนี่ยอันไหนดีอ่ะ พี่มดปีใหม่เลือกของขวัญอะไรให้แฟนดีอะคิดไม่ออกเลยเนี่ย
ไม่รู้ไม่เคยมีแฟน
พี่มดโกหกตกนรกนะเดี๋ยวแช่งให้เลิกกันเลย
ก็ได้นี่แล้วยังไงคนนี้รักจริงหวังแต่งไหมล่ะ
โอ้ยก็รักจริงหวังแต่งทุกคนแหละพี่แต่คนเนี้ยนะต้องจับให้อยู่เลยนะเลยมาขอไอเดียจากพี่มดนี่แหละ
อ้าว ตายแล้วเด็กสมัยนี้นี่ถ้าเกิดเอาจริงขนาดนั้นนะแนะนำว่าน้ำหอมผู้ชายฉีดน้ำหอมแล้วแบบเซ็กซี่
พี่มดน้ำหอมเนี่ยมันหอมใช่ไหมผู้หญิงก็มารุมกันหมดสิ
อ้าวเหรอ
อืม
รองเท้าเพราะว่ารองเท้าเนี่ยนะต้องอยู่เป็นคู่น้องให้เลยเอาเคล็ด
ไม่ได้พี่มดหมอดูเคยบอกว่าถ้ายังไม่แต่งงานกันให้รองเท้าไม่ได้เดี๋ยวเลิกกัน
เอาเหรอ
อืม
ผ้าเช็ดหน้าผู้ชายเนี่ยนะมันไปชอบแบบออกกำลังกายหน้าต้องมันเอาไว้เช็ดหน้าน้อง
เอาไว้ซับน้ำตาตอนเลิกกันดีไหมพี่มด
เฮ้ยทำไมเรื่องมากหยีเนี่ยอะไรอะไรก็ไม่เอาปวดหัวละนี่ใช้มุกพี่มาคือพี่เล่นง่ายมากเลยน้องเอ้ยพี่เนี่ยนะเดินเข้าไปในศูนย์ธุรกิจกิฟฟารีนเขาจัดกระเช้าจัดของขวัญไว้ให้เราเนี่ยนะเรียบร้อยเลยบังเอิญมากพี่เพิ่งไปซื้อมานี่เอามานี่อย่างเงี้ยคุณน้อง้
เอ้า อืม หืม โอ ยอันนี้ก็โอนะพี่มด
งดงาม
สวยอะของเยอะด้วยอะเฮ้ยเออก็ได้อยู่เอาดีไหมเอาแนะนำอีกไหมแนะนำอีกไหมมีอะไรแนะนำอีกไหม
เอาไหม มันมีหลายอย่างมากคุณน้องแล้วน้องอยากได้เยอะไหมล่ะหรือยังไงเดี๋ยวพี่จะได้ซื้อมาฝาก
อืม อยากได้เยอะแบบว่าพอดีว่าแบบอยากได้อะไรให้หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแบบหลายๆตะกร้าหน่อย
อะไรนี่แกสะสมผู้ชายไว้เยอะมากเลยเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันเยอะแยะไปหมดก็ให้เขาหน่อยปีใหม่ทั้งท
อ๋อ นี่คิดว่าแบบสะสมผู้ชายไว้คนเดียวหลายหลายอย่างมากเอางี้น้อง
ี โอ้ยไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละ
คือถ้าน้องอยากได้อีกนะพี่มีให้เลือกนี่มันอยู่ในแคตตาล็อกนี้เลยคุณน้องเดี๋ยวน้องมาดูมันมีทั้งแบบเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องแบบของความสวยความงามมีแบบสินค้ากระจุกกระจิกอย่างงี้
อืม โอ้โห โอ้โห
เลือกได้เลยน้อง
ขอบคุณมากค่ะพี่มดพี่มดต้องมาช่วยมินเลือกแล้วนะเอาไหนอันไหนดีอะ
ได้ นี่ นี่ต้องดูตั้งแต่หน้านี้นี่หน้านี้มันจะมีแบบพวกแบบแก้วเกิลอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนชอบไหมอะ โอ้โห
เข้าใจไหม
เขาอยากได้แล้วว่าไปซื้อเลยไหม
ได้ต้องเลือกก่อนว่าเอาอะไรบ้าง
เออต้องเลือกเออได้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 เดี๋ยวคำนวณไว้ก่อนนะ
ใช่